เคยสงสัยไหมคะว่า อาชญากรรมเนี่ยเกิดที่ญี่ปุ่นแท้ๆแต่ทำไมคนร้ายถึงโดนตัดสินในศาลไทยได้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาแกะรอยคำพิพากษาศาลฎีกาคดีที่น่าสนใจมากๆ คดีหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการฉ้อโกง การฟอกเงิน แล้วก็โลกดิจิตอลที่มันไม่มีพรมแดนจริง ๆ คำถามที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายจ๋าๆเลยนะครับ แต่มันเป็นเหมือนบททดสอบสำคัญเลยที่มาท้าทายไอเดียเรื่องพรมแดนประเทศ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากแผนการที่ โอ้โห แนบเนียนมากครับ คือมีการไปจัดสัมมนาใหญ่โตในญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็ทำเว็บไซต์ขึ้นมาให้ดูน่าเชื่อถือสุดๆ เพื่อล่อให้นักลงทุนเนี่ยเอาเงินมาลง โดยสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดเลย แล้วผลลัพธ์ของแผนนี้คืออะไรนะหรอครับ นี่เลยครับ เงินกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านบาทถูกดูดจากกระเป๋านักลงทุนที่ญี่ปุ่น แล้วก็โอนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเข้าบัญชีธนาคารในประเทศไทย แผนของเขาเนี่ยมันเป็นระบบมากเลยครับ มี สี่ สเต็ปง่ายๆ หนึ่ง. คือไปจัดสัมมนาชักชวนกันที่ญี่ปุ่นก่อน สอง. ก็คือดึงคนให้เข้ามาที่เว็บไซต์ ซึ่งมีฐานอยู่ในไทย สาม. คือรวบรวมเงินลงทุนจากเหยื่อ และ สี่ ชิ่งครับ ผิดนัดชำระซะเลย เป็นการผสมผสานโลกออฟไลน์กับออนไลน์ได้แบบ เนียนกริบจริง ๆ พอเรื่องไปถึงศาลเท่านั้นละครับ เกิดเรื่องใหญ่เลย เพราะมันมีความเห็นทางกฎหมายที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง จนนำไปสู่คำตัดสินที่แบบ หนังคนละม้วนเลยสำหรับคดีเดียวกันเนี่ยนะ คืออย่างนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยศาลชั้นต้นบอกว่า ผิดจริง ฐานฉ้อโกงประชาชน แต่พอคดีขึ้นไปถึงศาลอุทธรณ์ปุ๊บ กลับคำตัดสินเลยครับ บอกว่าไม่ผิด อ้าว ทีนี้ก็เลยกลายเป็นปมใหญ่เลยสิครับ ต้องไปจบที่ศาลฎีกาให้ท่านชี้ขาด เอาละครับ ตรงนี้แหละที่นำเรามาสู่ปริศนาข้อแรกของคดีนี้ นั่นก็คือเรื่องเขตอำนาจศาลในยุคที่อาชญากรรมมันทำกันได้จากทุกที่บนโลกจริง ๆ ฝั่งจำเลยเขาก็สู้คดีด้วยประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ เขาแย้งว่า เอ๊ะ ก็ในเมื่อการหลอกลวง การชักชวนทั้งหมดเนี่ย มันเกิดที่ญี่ปุ่น แล้วศาลไทยจะมามีอำนาจตัดสินคดีนี้ได้ยังไง ทีนี้ครับจุดเปลี่ยนของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ศาลฎีกาเนี่ยท่านไปโฟกัสที่หลักฐานดิจิตอลชิ้นสำคัญมากๆชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า manage saving dot com นี่แหละครับ และทำไมเว็บไซต์นี้ถึงสำคัญนะหรอครับ เพราะพอไปสืบดูนะ พบว่าตอนแรกเลยเนี่ย เว็บนี้จดทะเบียนอยู่ที่สิงคโปร์ แต่ในช่วงที่เกิดเรื่องหลอกลวงพอดิบพอดีเลย ที่อยู่ของเว็บกลับถูกย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย นี่แหละครับ คือหมัดเด็ด เป็นจุดเชื่อมที่มัดเอาการฉ้อโกงบนโลกออนไลน์ เข้ากับพื้นที่จริง ๆ ในประเทศไทยได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายอาญาบ้านเราเขียนไว้ชัดเจนมากเลยครับว่า ขอแค่ส่วนหนึ่งส่วนใดของการกระทำผิด มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ให้ถือว่าความผิดทั้งหมดนั้น เกิดขึ้นในเขตอำนาจศาลไทยทันที ไม่ต้องครบทุกส่วนก็ได้ ศาลฎีกาท่านก็เลยฟันธงเลยครับว่า การใช้เว็บไซต์ที่มีที่อยู่ในประเทศไทย เป็นสื่อกลางในการหลอกลวงเนี่ย มันก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำผิดในราชอาณาจักร จบเลยครับ ปริศนาข้อแรกก็เลยคลี่คลาย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ พอแก้ปมแรกได้ ดันมีปมที่ซับซ้อนยิ่งกว่ารออยู่ นั่นก็คือปัญหาเรื่องข้อหาฟอกเงินครับ ทางฝั่งจำเลยก็ยกข้อต่อสู้ที่แบบฉลาดมาก มาอีกข้อหนึ่ง เขาบอกว่า เดี๋ยวก่อน คดีฉ้อโกงที่เป็นต้นทางของเงินเนี่ย มันหมดอายุความไปแล้วใช่ไหมหรอ แล้วจะมาเอาผิดฐานฟอกเงิน จากคดีที่หมดอายุความไปแล้ว ได้ยังไงกัน เป็นข้อโต้แย้งที่น่าคิดมากเลยนะครับ เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจคำตอบของศาลในเรื่องนี้เนี่ย เราต้องรู้จักคำศัพท์คำหนึ่งก่อน นั่นคือคำว่า ความผิดมูลฐานครับ ถ้าให้พูดไม่ง่ายเลยนะ มันก็คืออาชญากรรมต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเงินสกปรกขึ้นมา ซึ่งในเคสนี้ก็คือการฉ้อโกงประชาชนนั่นเองครับ ศาลฎีกาท่านอธิบายชัดเลยครับว่า การฉ้อโกงกับการฟอกเงินเนี่ย มันเป็นความผิดคนละกระทงกันโดยสิ้นเชิง มันแยกจากกันเด็ดขาดเลย พูดง่ายๆคือ ต่อให้คดีต้นเรื่องอย่างการฉ้อโกง มันจะหมดอายุความไปแล้ว มันก็ไม่เกี่ยวกันครับ คดีฟอกเงินก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อยู่ดี และเมื่อปริศนาทั้งสองข้อถูกคลี่คลายหมดแล้วศาลฎีกาก็ได้มีคำพิพากษาชี้ขาดออกมาในที่สุดครับ บทสรุปสุดท้ายก็คือศาลฎีกาพิพากษากลับคำตัดสินของศาลอุทธรณ์ค่ะ แล้วก็ไปยืนตามคำตัดสินของศาลชั้นต้น นั่นก็คือ จำเลยมีความผิดเต็มๆ ทั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ข้อหาฟอกเงิน ตามรายละเอียดนี้เลย ทีนี้คำถามคือ แล้วเรื่องนี้มันสำคัญยังไงสำคัญมากครับ เพราะว่าคำพิพากษานี้เนี่ยมันได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการจัดการกับอาชญากรรมทางการเงินข้ามชาติในยุคดิจิทัลแบบนี้เลย ก็คือคำพิพากษานี้มันตอกย้ำให้เห็นเลยว่า หนึ่ง. แค่มีร่องรอยทางดิจิทัลในไทยอย่างเช่นเว็บไซต์ ก็ถือว่ามีตัวตนเทียบเท่ากับมาอยู่จริง ๆ แล้วนะ และ สอง. มันยังช่วยอุดช่องโหว่ทางกฎหมาย ไม่ให้คนที่ฟอกเงินใช้เรื่องอายุความของคดีต้นเรื่องมาเป็นข้ออ้างได้อีกต่อไป คดีนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่ากฎหมายของเราเนี่ยก็พยายามปรับตัวให้ทันโลกดิจิทัล แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ เอาไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันว่า ในยุคที่อาชญากรรมมันวิ่งเร็วกว่ากฎหมายไปหลายก้าวแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้กระบวนการยุติธรรมของเราสามารถไล่ตามเทคโนโลยีให้ทันได้จริง ๆ